ทรอย เจ้ารถไฟ สวัสดีเทเลอร์ หอมน่ากินจังเลย เธอกำลังอบอะไรอยู่เหรอ คัพเค้กสำหรับงานวันเกิด เยี่ยมเลย เราจะเปิดสวิตช์เตาอบไหม เกิดอะไรขึ้น เตาอบไม่ทำงานงั้นเหรอ โอ้แย่จัง เราเรียกทรอยเจ้ารถไฟดีไหม เผื่อว่าเขาจะช่วยอะไรได้บ้าง สวัสดีเท็ดดี้ เตาอบของเทเลอร์เสีย นายและทรอยช่วยซ่อมหน่อยได้ไหม ได้เหรอ เยี่ยมเลย เราต้องแปลงร่างทรอยเพื่อช่วยเทเลอร์อบคัพเค้กให้ทันเวลา นายจะแปลงร่างเขาเป็นรถไฟอะไร รถไฟเตาอบงั้นเหรอ เยี่ยม มาเริ่มกันเลย เตาอบใช่ไหม เยี่ยม สายพานเหรอ ดูมีประโยชน์ดีนะ สายยางเหรอ ฉันไม่รู้ว่าทรอยจะเอามาทำอะไร ฉันรอดูไม่ไหวแล้ว นายดูเยี่ยมไปเลย ทรอย ไปกันเถอะ ดูสิเทเลอร์ ทรอยมาแล้ว เราไม่มีเวลาแล้วนะทุกคน เทเลอร์ต้องส่งคัพเค้กให้งานวันเกิดตรงเวลานะ คัพเค้กพร้อมจะเข้าเตาอบหรือยัง เยี่ยมเลย เสร็จแล้วใช่ไหม ยังเหรอ ยังมีอะไรที่เราต้องทำอีก แต่งหน้าเค้กด้วยน้ำตาลไอซิ่งเหรอ เป็นความคิดที่ดี แต่จะทำยังไงล่ะ โอ้ มันคือน้ำตาลไอซิ่ง ขอบคุณนะทรอย ทำได้ดีมาก ฉันหวังว่าเพื่อนๆของเธอจะอร่อยกับคัพเค้กนะ ลาก่อนนะทรอย แล้วเจอกันใหม่
Mhm.
โอ้ เฮนรี่ นายโชว์ใหญ่เลยนะ
Mhm. Wow. Mhm. Mhm.
Ha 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 ha.
Wow.
Mm-hmm. Hey. Mm-hmm.
โอ้ไม่ นายจะเขียนคะแนนได้ยังไง มันเริ่มจะมืดแล้ว นายอาจจะต้องหยุดการแข่งขัน
Oh.
สวัสดีเท็ดดี้ ป้ายคะแนนที่สนามบอลมันพัง และมันใกล้จะมืดแล้ว นายมาช่วยตอนนี้เลยได้ไหม ทำได้ดีมากเท็ดดี้ ลองดูว่ามันจะได้ผลไหม เฮ้ย นั่นทรอยใช่ไหม
Wow.
โอเค ไม่มีเวลาแล้ว เริ่มเกมกันต่อ
Wow.
บ๊อบบี้ มันเป็นลูกตั้งเตะจากเขตประตู บ๊อบบี้ ได้ยินหรือเปล่า โอ้ ไม่
Oh.
นายได้ดูการแข่งขันหรือเปล่าเท็ดดี้
Uh-huh.
มันสนุกมากๆเลย ต้องขอบคุณนายและทรอยด้วยนะ
Mm.
ฉันคิดว่านายคงอยากกลับไปดูการแข่งขันต่อแล้วสินะ
Mm-hmm. Yahoo!
บายบาย สวัสดีทรอย เธอกำลังไปงานปาร์ตี้ฮาโลวีนในเทรนทาวน์เหรอ เยี่ยม ฉันรู้ว่าทุกคนกำลังตื่นเต้นมากๆ ทีน่า เกิดอะไรขึ้น เธอเจอฟักทองยักษ์อยู่ที่นอกเมือง เยี่ยมไปเลย โอ้ มันใหญ่เกินไปที่เธอจะแบกนะ ต้องการช่วยทีน่าเหรอทรอย แต่เธอต้องใช้อะไรในการขนฟักทองและแกะสลัก โอ้ เป็นไอเดียที่ดี ไปถามเท็ดดี้กัน รออยู่ตรงนี้นะทีน่า ทรอยจะรีบกลับมา สวัสดีเท็ดดี้ หูแมวพวกนั้นเป็นชุดของเธอเหรอ
Mm-hmm.
มันดูดีมากเลย
Ha ha.
แต่เท็ดดี้เราต้องการความช่วยเหลือ ทีน่าเจอฟักทองยักษ์ที่นอกเมือง
Wow.
น่าเสียดายที่ฟักทองยักษ์มันใหญ่เกินไปสำหรับทีน่าที่จะเอามา และเราไม่มีวิธีแกะสลักมัน เธอช่วยได้ไหม
Mm-hmm.
มีแผนการอะไรเท็ดดี้ โอ้ เธอกำลังจะใช้เครื่องมือเจาะหินของทรอยงั้นเหรอ เป็นความคิดที่ดี ตอนนี้เธอขนฟักทองได้แล้วทรอย และจะใช้เลเซอร์ช่วยทรอยแกะสลักฟักทอง พร้อมจะทำตะเกียงฟักทองยักษ์หรือยังทรอย ควรจะเร่งมือหน่อยนะทรอย ทีน่ากำลังรออยู่ ว้าวทีน่า ฟักทองใหญ่มากๆเลย เธอคิดว่าไงทรอย เธอขนมันได้ไหม เอาละทรอย ต้องระวังหน่อยนะ เราควรจะรีบกลับไปที่เทรนทาวน์ก่อนที่เธอจะถือไม่ไหว เธอพูดอะไรนะทรอย ฉันไม่ได้ยินเธอเลย ฉันยังไม่ได้ยิน ฟักทองมันบัง เอาละเป็นแผนการที่ดี เอาฟักทองไปที่เทรนทาวน์แล้วค่อยคุยกัน ฮู้มันหนักมากเลยใช่ไหมทรอย และช่วงนี้เป็นช่วงที่สนุกที่สุดคือการแกะสลักฟักทอง เธอควรตัดด้านบนก่อน เยี่ยม ดูที่ยางเหนียวพวกนั้นสิ ควรจะใช้ที่ตักนะ อุ๊ย โทษทีทีน่า ทรอยต้องระวังกว่านี้ เสร็จแล้วเหรอ นั่นหมายความว่าได้เวลาลงมือทำใบหน้ากัน ทำได้ดีมากทรอย เป็นตะเกียงฟักทองที่ดีที่สุดที่เคยเห็นมาเลย แล้วมันก็ใหญ่ที่สุดด้วย มันเสร็จทันเวลาพอดีสำหรับคืนวันฮาโลวีน แต่ทรอยมันเริ่มมืดแล้ว คนอื่นๆจะเห็นฟักทองได้ยังไง โอ้ เท็ดดี้มีอะไรบางอย่างจะให้เธอ มันคืออะไร เยี่ยมเลย สว่างแล้ว ว้าว เธอแกะสลักได้เยี่ยมมากเลยทรอย และทีน่าที่เธอหาฟักทองยักษ์มาได้ และฮีโร่วันฮาโลวีนตัวจริงคือ ทำไมจะไม่ใช่เท็ดดี้ล่ะ เธอมาเพื่อฉลองวันฮาโลวีน
Mm-hmm.
ดีใจนะที่ได้เจอเธอในเมือง สุขสันต์วันฮาโลวีนนะ ขอให้สนุกกับค่ำคืนที่แสนจะน่ากลัวนะ สวัสดีทรอย ดีใจที่ได้เจอนายนะ โอ้ ดูสิ นั่นมันเบบี้เบน เบบี้เคที่ และเบบี้แอมเบอร์
Aha, Abusha.
เบบี้เบนบอกว่าเทรนทาวน์มีโรงเรียนแห่งใหม่ พวกเขาตื่นเต้นที่จะไปดูมัน โอ้ไม่ ถนนถูกปิด ดูเหมือนว่าโรงเรียนแห่งใหม่ยังไม่พร้อมจะเปิดนะ ไม่ต้องห่วงเด็กๆ ทรอยมีไอเดียบางอย่าง
Yoo-hoo. Mm-hmm.
สวัสดีเท็ดดี้ เด็กๆต้องการไปเล่นที่โรงเรียนแห่งใหม่ แต่มันยังไม่เปิดเลย นายช่วยแปลงร่างทรอยไปช่วยเด็กๆหน่อยได้ไหม ช่วยได้เหรอ เยี่ยมไปเลย มาดูกันว่าเท็ดดี้จะให้อะไรแก่ทรอย กระดานลื่น พื้นแพลตฟอร์ม ฉันสงสัยว่าทรอยกำลังจะเป็นอะไร ฉันสงสัยว่าอะไรอยู่ในรางนั้น ว้าว ทรอย เท็ดดี้เปลี่ยนนายไปเป็นรถไฟสนามเด็กเล่น ขอบคุณเท็ดดี้ ลาก่อนนะ ไปกันเถอะ เด็กๆ ทรอยมีอะไรมาฝากพวกเธอ ทรอยเป็นรถไฟสนามเด็กเล่น ตื่นเต้นไหมที่จะเล่นกระดานลื่นของทรอย ใครต้องการเล่นก่อน เบบี้เคที่ ว้าว มันสูงนะ กระดานลื่นดูน่าสนุกมาก เบบี้แอมเบอร์ขึ้นเป็นคันต่อไป ฉันดีใจนะที่พวกเธอสนุกกับสนามเด็กเล่น ตาเธอแล้วเบบี้เบน เกิดอะไรเหรอ เบบี้เบนบอกว่าเขากลัวความสูง ฉันคิดว่าเท็ดดี้ได้คิดอย่างอื่นที่สนุกสนุกเอาไว้ให้แล้วนะ วงเวียนหมุน ตอนนี้พวกเธอทั้งสามก็สนุกกับสนามเด็กเล่นด้วยกันได้แล้ว ขอให้สนุกนะเด็กๆ แล้วเจอกันใหม่นะ ทำได้ดีมากทรอย แล้วเจอกันคราวหน้า